ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัด
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับถ้าไปตะวันออกสุดก็จะเป็นอุบลแต่ด้านนี้ก็จะมีโซนที่ติดกับทางชายแดนทางฝั่งกัมพูชาเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อืม ผมขอทราบข้อมูลบ้านหลังนี้หน่อยครับพี่เอก
ครับก็สำหรับข้อมูลบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านรหัส สอง บี อาร์ สองหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เมตร ลึก เก้า เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรนะครับราคาอยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า ล้านบาทครับขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับมีห้องรับแขกห้องครัวห้องทานอาหารห้องเก็บของแต่ในส่วนของบ้านหลังนี้เนี่ยมีการยกเลิกในเรื่องของห้องเก็บของไปเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมีการทำเป็นลักษณะเป็นบิว
อื
บิวอินก็จะจะไม่ตัดในส่วนของห้องเก็บของไปนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นบ้านที่มีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบครบครันเลยแล้วก็มีตัวห้องนอนที่อยู่ด้านล่างเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปดูแต่ละส่วนของในบ้านกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ม สิ่งที่สัมผัสได้เลยครับพี่เอกตอนที่ผมมาถึงเนี่ยความเป็นโมเดิร์นสูงมาก
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ไอ้โมเดิร์นตัวเนี้ยในสมัยเนี้ยนิยมมากเลยครับ
ใช่ครับใช่
ลูกค้าให้ความสนใจมากงั้นเดี๋ยวพี่เอกพาผมไปชมรอบตัวบ้านหน่อยนะ
ใช่ ได้ครับได้
โอเคครับ
บริเวณหน้าบ้านนะครับก็
ครับ
จะมีในส่วนของงานตกแต่งที่เป็นหินหินทรายนะครับ
อืม
ก็ทางลูกค้าก็จะจะเลือก ใช้เป็นโทนสีดำ
ครับ
อ่าซึ่งซึ่งจะทำให้หน้าบ้านเนี่ยดูดูแข็งแกร่งดูหนักแน่นขึ้นส่วนการเล่นหินทรายของของสไตล์ของบ้านรักเรานะครับก็จะมีในเรื่องของ
ครับ
ของงานบัวจะตกแต่งด้วยด้วยตัวหินทรายเหมือนกันแต่สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยทางลูกค้าได้เลือกสีหินทรายเนี่ยทั้งหมดสามสีด้วยกันอีกโซนหนึ่งที่เป็นในส่วนของ ตัวหินทราย
อ๋ออันนี้เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับ
บริเวณ ใช่ครับตัวนี้จะเป็นเป็นสีน้ำตาลมีงานของตัวเหล็กตกแต่งเข้ามาเพิ่มด้วย
อ๋อ มันเหมือนแบบเพิ่มความเป็นโมเดิร์นเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ โอเค
แล้วก็บ้านหลังนี้ที่ที่จุดเด่นของของอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะบัวเนี่ยแนวของบ้านรักทั่วๆไปบัวจะเป็นบัวบัวเหลี่ยมๆแต่ตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะของบัวโค้งซึ่งบัวโค้งตรงนี้เนี่ยจะทำให้บ้านดูเป็นโมเดิร์นผสมผสม
ครับ
tropical ซึ่งทำให้ให้บ้านเนี่ยดูมีมีเอกลักษณ์มากขึ้นด้านขวามือเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของ ตัวหินทราย
อืมอืม
เพิ่มเติมเข้ามานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าตามแบบตามแบบที่ที่ทำเนี่ยมันจะเป็นเป็นช่องทั้งหมดเลยด้วยสถานที่ของการก่อสร้างเนี่ยบ้านมันอยู่ลักษณะที่โล่ง
อืมอ๋อ ครับ
ทางลูกค้าก็กลัวในเรื่องของมันจะลมมันจะพัด
เราจะเห็นทั่วไปในตามร้านกาแฟเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นงานตกแต่งซึ่งเดี๋ยวนี้นี่ก็ร้านกาแฟร้านอะไรก็จะฮิตฮิตเยอะมากเลย
เนาะ อันนี้เป็นส่วนของอะไรครับเนี่ย
ส่วนของตัวระเบียงราวบันไดบริเวณซักล้าง
อันนี้ก็เป็นหลังบ้าน
ต่อไปก็มามาด้านด้านข้างของตัวบ้านเนาะด้านข้างของตัวบ้านตรงนี้เนี่ย
ครับ อันนี้ก็เป็น ด้านซ้าย
บริเวณห้องรับแขกก็จะมีในส่วนของ
ครับ
ตัวหินทราย
อืม
อยู่ใต้หน้าต่างนะครับ
ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นบริเวณรอบบ้านเนาะพี่เอกเนาะ
อ่าใช่ครับใช่
โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาภายในตัวบ้านแล้วเนาะพี่เอก
ครับ
ตอนนี้ผมสอบถามนิดนึงประตูครับตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบอลูมิเนียมใช่ไหม
อลูมิเนียมครับจะเป็นอลูมิเนียมอบดำครับสีอบดำครับผม
อืมของบ้านรักนี้มีกี่สีบ้างฮะ
ก็จะมีสีอบขาวอบดำนะครับแล้วก็จะมีถ้าเป็นประตูที่ที่มันนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นพวกไวนิลครับซึ่งของบ้านรักเราก็จะมีมีให้ลูกค้าเลือกตามความต้องการของลูกค้าครับ
แล้วส่วนที่เรายืนตรงนี้ก็เป็นโถงรับแขก
ก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับบ้านหลังนี้ก็คือจะเป็นบริเวณที่ รับแขกนะครับซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่ที่เราอยู่ด้านนอกนะครับก็คือตัวโถงรับแขกตัวนี้จะ เป็นโซนกว้างเลยเป็นโซนกว้างเลยก็คือเมื่อเปิดประตูเข้ามาหน้าบ้านก็จะเป็นมี ช่องหน้าต่างช่องช่องเปิดเป็นบานใหญ่ ใช่ครับใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ อ่าเรียกว่า เราจะสามารถที่จะมองทิวทิวทัศน์ออกไปข้างนอกได้เพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยคือต้องการที่จะ อยากได้ความโปร่งความโล่งของพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน นะครับก็เลยเปิดเป็นช่องช่องช่องเปิดขนาดใหญ่ ทำให้เราสามารถมองมองวิวออกไปได้ได้ได้ข้างนอกครับผม
อันนี้ดีไซน์ของบ้านรักครับพี่เอก
ครับ
ที่ไม่เหมือนที่อื่นเลย
ใช่ จะมีจะมีบานฟิกผสมกับบานเปิดจะมีในส่วนตรงนี้ซึ่งซึ่งมันทำให้ ให้มันดูไม่น่าเบื่อ
อ่าใช่ใช่
มันมันดูไม่ใช่ว่ามาถึงก็เป็นบานเปิดเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็จะจะดูดูเหมือนเป็นเป็นกล่องแล้วก็มีหน้าต่างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็จะมีมีลูกเล่นมีอะไรซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ทางลูกค้าอยากจะได้แบบไหนไซส์เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยสามารถที่จะ คุยแล้วก็แจ้งความประสงค์กับทางสถาปนิกของเราได้เลยในการออกแบบนะครับ
แต่ว่าหลังนี้ไม่ได้เล่นฝ้าหลุมเนาะ
อ่าก็จะมีเป็นฝ้าฝ้ากดระดับนิดนึงแต่ไม่ได้มีเป็นลักษณะเป็นซ่อนไฟ แต่ลูกค้าจะไปเน้นในเรื่องของงานตกแต่งพวก โคมไฟประดับนะครับก็จะเป็นโซนโซนที่ทำให้บ้านมันดูเหมือนมีการผสมผสานเนาะระหว่างตัวบ้านเนี่ยดูเป็นโมเดิร์นแต่ถ้ามามองถึงตัวข้างนอกเนี่ยที่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือจะมีลักษณะของบัวโค้งหรืออะไรเนี่ยทำให้ มันเส้นสายมันมีมีความอ่อนช้อยมีอะไรพอเข้ามาข้างในเนี่ยจะมาเจอกับ พวกโคมไฟหรืออะไรที่มันทำให้มีมีลูกเล่นมากขึ้นอ่าซึ่งจริงๆหลังนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของงาน built-in เพิ่มเติมมาอีกซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องติดตามกันต่อไปว่าพอทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงอะไรยังไง นะ ครับ ครับก็ในโซนต่อไปจริงๆโซนตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณทานอาหารแล้วก็เป็นห้องครัวเนาะเป็นเป็นครัวลักษณะเป็นครัวเปิดเพราะว่าที่คุยกับทาง เจ้าของบ้านไว้เนี่ยก็คือเขาจะทำครัวลักษณะเป็นครัวไทยอยู่ด้านนอกอีกทีหนึ่งซึ่งข้างในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ ครัวฝรั่ง ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีงานงานบิวอย่างที่ผมบอกเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะดูเป็นบ้านโล่งๆอยู่แต่เดี๋ยวพอมันมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็จะทำให้ มันดูมีมีอะไรมากขึ้นนะครับ
อันนี้เป็นห้องอะไรครับเนี่ยพี่
ตัวนี้จะเป็นเนี่ยครับบ้านหลังนี้จะมีความพิเศษคือจะมีห้องนอนอยู่ข้างล่าง
อยู่ในชั้นครัวนี่เหรอ
อ่าอยู่ด้านด้านบริเวณด้านหลังเนี่ยครับอ่าเดี๋ยวลองเราลองเข้าไปดูนะครับ อ่าก็ตัวนี้ลูกค้าก็จะเน้นเป็นในเรื่องของสีสันเข้ามานิดนึงในเรื่องของตัวตัว ตัว ห้องนอนห้องนี้นะครับก็จะออกไปทางโทนสีฟ้าเนาะตัวนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วย
อืม
อ่าเดี๋ยวลองดูครับผม
จริงเหรอ โอ้
ครับเนี่ยครับก็จะมีมีห้องน้ำในตัวแต่คือคือห้องตัวนี้มันอาจจะเป็นห้องสำหรับแขกแขกไปใครมาซึ่งมันก็จะมีมีแขกสำหรับข้างนอกเนี่ยเข้ามาใช้ห้องน้ำตัวนี้ด้วยซึ่งก็คือเปิดเปิดเปิดได้สองด้านนะครับ
อ๋อครับงั้นแสดงว่าเข้าห้องน้ำนี่ต้องล็อกสองทาง
ครับ อ่าต้องล็อกต้องล็อกฝั่งหนึ่งถ้าถ้าอันนี้ก็ต้องล็อกไว้ข้างในนะครับ
อ๋อ โอเค
ส่วนเรื่องของการดีไซน์ของห้องน้ำก็อย่างอย่างสไตล์ของบ้านรักก็เราจะดีไซน์ by Home Pro อยู่แล้วนะครับ
ครับเพราะบางหลังเนี่ยที่เราเห็นก็จะเป็นฉากกั้นกั้นเลยเนาะ
ใช่ใช่แต่ตัวนี้นี่จะเป็นลักษณะเป็นเป็นที่นั่ง
อ่า เหมือนที่นั่งอาบอืมครับ
ที่นั่งอาบน้ำอ่า ก็ทำให้ตัวตัวนี้ห้องน้ำนี่กว้างนะครับกว้าง
ดู ดูกว้างเลยครับดูกว้างมาก
กว้าง
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปชั้นบนกันเนาะพี่เอก
ใช่
อันนี้ส่วนของบันไดวัสดุนี่เป็นยังไงครับพี่เอก
เป็นตัวนี้ถ้าเป็นบ้านถ้าเป็นสองชั้นเนี่ยก็คือตั้งแต่ตัวบันไดชั้นล่างขึ้นไปเนี่ยจนถึงพื้นชั้นบนเนี่ยจะเป็นถ้าตัวพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นเขาเรียกว่าพื้น เอส พี ซี อ่าซึ่งเป็นวัสดุที่นำมาทดแทนอ่าลามิเนตลามิเนตเนี่ยมันอาจจะแพ้ในเรื่องของน้ำความชื้นแต่ตัว เอส พี ซี เนี่ยมันมีส่วนผสมของตัวคอนกรีตเข้าไปมันทำให้ทนต่อเรื่องของความชื้นเรื่องของน้ำได้มากกว่าสเปคตัวเนี้ยของบ้านรักก็คือจะเป็น เอส พี ซี ทั้งหมดเลยตั้งแต่บันไดขั้นแรกจนถึงพื้นชั้นสองส่วนตัวราวราวบันไดเนี่ยก็คือตามมาตรฐานของเราเนี่ยจะเป็นเหล็กดำเหล็กเหล็กดำทาสีนะครับบางคนอยากจะได้เป็น temper อยากได้เป็นราวสแตนเลสก็สามารถแจ้งกับทางสาขาได้เพื่อที่ทางน้องๆทีมงานก็จะได้ดูแลในเรื่องของการเปลี่ยนวัสดุให้นะครับ
อืมจริงๆเหล็กดำก็โมเดิร์นอยู่แล้วนะ
ก็ดูดู modern
อ่า
ใช่ดู modern ดูดูเรียบง่ายครับผม
การดีไซน์ของกระจกตรงนี้ครับเป็นยังไงครับ
ก็ในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับตัวบริเวณชานพักบันไดเนาะก็จะเป็นตัว ช่องแสงช่องแสงที่เป็นลักษณะบาน โล่งยาวสูงซึ่งจะทำให้เวลาอย่างบางทีกลางวันเนี่ยเราไม่ต้องไปใช้ เปิดไฟอ่าอาจจะถ้ามีม่านก็อาจจะเปิดม่านก็ทำให้เป็นลักษณะของช่องแสงที่จะทำให้แสงเนี่ยเข้ามาภายในบ้านก็จะประหยัดเรื่องของพลังงานไปอะไรไปซึ่งดีไซน์ของทางบ้านรักก็จะเป็นลักษณะอย่างที่เหมือนกับบานกระจกทั่วๆไปที่มันจะมีลูกเล่นอ่าจะมีทั้งบานฟิกผสมกับบานเปิด อ่าในส่วนของตรงนี้ก็ทำให้บ้านดูมีมีเอกลักษณ์ยิ่งตรงนี้เนี่ยถ้า ไปดูด้านหน้าบ้านก็คือมันจะรับกับตัวบัวโค้ง
อ๋อ
อ่าด้านหน้าซึ่งมันมันเป็นกระจกทรงสูงแล้วก็มีเล่นบัวโค้ง ด้านด้านบนนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันข้างบนกันต่อครับ
ในส่วนของตัว โถงบันไดนะครับก็บริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโถงบริเวณหน้าหน้าห้องนอนทั้งสองห้องเนาะในส่วนของตรงบันไดเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยโคมไฟอ่าโคมไฟตรงนี้เนี่ยเราสามารถทางลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกเลือกโคมไฟตามตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยใช่
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันก่อนไหมครับ
ครับผมก็เดี๋ยว
ห้องนอน
เอาเป็นห้องนอนห้องนี้ก่อน
อ่าได้
อ่า จุดเด่นของของบ้านหลังนี้ก็คือมีห้องน้ำในตัวอ่าแต่เดี๋ยวดูดูบริเวณโซนห้องนอนก่อนเนาะโซนห้องนอนตัวนี้นี่ถ้าดูก็คือ
อ๋อ อืม
อ่าตัวพื้น เอส พี ซี ที่ติดตั้งจะเป็นคนละสีกับข้างนอกที่เป็นโถงบันได
อ๋อครับ
อ่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัวนี้ลูกค้าดีไซน์ไว้ว่าภายในห้องอยากจะใช้อ่า เอส พี ซี ที่เป็นสีนี้สีออกเทาๆหน่อยก็คือตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ทำให้สีคนละสีกันแล้วก็ภายในเนี่ยลูกค้าก็จะใช้เป็นสีชมพู
อืม
สีชมพูในการในการตกแต่งนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จริงๆตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวสแลบ รับหลังคาหน้าหน้ามุกหน้าบ้านเฉยๆแต่ในส่วนตรงนี้ลูกค้าได้ดีไซน์ใหม่
อันนี้เราสามารถปรับหน้างานได้เลยใช่ไหม
อ่าสามารถปรับหน้างานได้เลยครับก็ลูกค้าก็จะใช้เป็นลักษณะว่าอ่าปรับทำเป็นบันไดลงแล้วก็ปูพื้นแล้วก็ติดราวระเบียงเพิ่มเติมก็
ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ครับใช่ก็ทำให้มันสามารถใช้ใช้งานได้แทนที่จะเป็นตัวสลับหลังคาเฉยๆก็ตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอ่าก็จะเป็น
โอ้
สไตล์
มันดูหรูดูหรูเลยครับ
อ่าดูหรูดูเรียบหรูครับตัวนี้ห้องน้ำห้องน้ำจะเป็นออกสีโทนสีสีดำ
อืม
สีดำทองอ่า
แต่ว่ากระจกนี่ให้ความโมเดิร์นนะ สีขาว
<laughs> มันจะมันจะผสมผสมผสานหน่อยเนาะ
อืมโอเคครับเดี๋ยวเราไปห้องนอนต่อไปกันเลย
ครับ ครับ
อ่าเมื่อกี้ผมสะดุดตรงนี้นิดนึงก่อนที่จะไปห้องนอนครับพี่เอกอันนี้คือประตูที่จะไปตรงไหนครับ
ครับ ประตูออกนอกระเบียงครับตัวบ้านหลังนี้จะมีมีระเบียงบริเวณบริเวณด้านหลังบ้าน
อ๋อ อ๋อมีระเบียงด้วย อ๋อแต่เหมือนประตูห้องนะครับเหมือนประตูห้องเลย
ครับ ใช่ครับใช่ใช่แต่ประตูตัวนี้จะเป็นประตูอ่าเขาเรียกประตู ยู พี วี ซี ก็คือมันจะมันจะมีความคุณสมบัติมันจะมีเรื่องของความทนเรื่องของแดดของฝน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะจะหมดปัญหาเรื่องของตัวปัญหาที่มันเกิดจากประตูบานไม้จริงเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ครับผมก็เราก็ใช้วัสดุตัวนี้มามาติดตั้งให้ลูกค้าเพื่อที่จะ ช่วยดูแลลูกค้าในส่วนของ ปัญหาที่เกิดจากไม้จริงเนาะ
อันนี้ก็เป็นห้อง master แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น master ห้องนอนใหญ่นะครับ เรื่องของตัวการตกแต่งในห้องนี้ก็คือตัวพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นคนละสี กับตัวโถงข้างนอกเหมือนกัน เหมือนลักษณะห้องเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็คือห้องกว้างนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะเน้นในเรื่องของบานบานเปิดช่องแสง ที่กว้างที่ใหญ่ใช่ครับคือใหญ่ทุกบานเลย
สังเกตว่ามีกระจก เนาะ
อ่าตัวนี้นี่ที่ออกแบบมาคือจะมีอ่างอาบน้ำไว้เลย ครับอ่างอาบน้ำไว้แต่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีมีการดีไซน์ในเรื่องของประตู แต่ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของเขาเป็นเรียกว่าเป็นลักษณะของบานแขวนเนาะบานแขวนอลูมิเนียม
อืม อ่าอ่า ครับ
ก็จะช่วยลดพื้นที่ ในการเปิด
อืม น่าจะเป็นหลังแรกที่ผมเห็นว่ามันไม่มีฉากไม่มีฉากกั้น
อ่า ใช่ใช่เพราะลูกค้าต้องการที่จะดูให้มันดูโล่งๆให้มันดูโปร่งอะไรครับ
เนาะ มันดูโล่งใช่ อันนี้เป็นโซนอะไรครับ
โซนแต่งตัวครับ
อ๋อ
อ่าโซนแต่งตัวก็คือตรงนี้เนี่ยมีการดีไซน์ไว้สำหรับไว้ทำเป็นตู้ built-in แล้วก็เดินมามีมีโซนที่จะแต่งตัวก็มีมีช่องแสง
อืม
ลูกค้าก็มีมีคุยกับทางทีมงานบิวของบ้านรักไว้อยู่
อ๋ออันนี้เป็นวิวของบ้านรักโดยตรงเลยใช่ไหมครับอืม
นะครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวถ้ามิวินเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวให้อีกครั้งเนาะ
อาจจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่งอ่าครับผม
อ่าเนาะ ก็เป็นทั้งหมดของบ้านหลังนี้เนาะอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษเขตรับผิดชอบ
ใช่ครับ ศรีสะเกษ อำเภอโพโพธิ์ศรีสุวรรณเป็นเขตรับผิดชอบของบ้านรักสาขาอุบลราชธานีครับ
รับผิดชอบ อ่า เป็นสาขาที่พี่เอกดูแลอยู่นะครับ
ใช่ครับใช่
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเนาะสามารถติดต่อมาที่เพจของบ้านรักอุบลได้นะครับหรือว่าจะติดต่อที่เพจของบ้านรักใหญ่ได้นะครับวันนี้เดี๋ยวต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับยังไงก็ฝากช่องทางการติดต่อของเราด้วยนะครับทั้ง
ครับ ได้ครับ
ไอ จี TikTok เว็บไซต์ Facebook แล้วก็ YouTube ครับอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กันด้วยนะครับ